สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเบลล่ารักไม่สมหวังแต่งานรุ่งมากเข้าพบราชินีในต่างแดนหวานชื่นกันไปอีกคู่สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ควงภรรยาสาววิกกี้พิมลยาเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 โดยบรรยากาศงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัวและคนสนิททำเอาเจ้าบ่าวถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่และแม้ความรัก9 ปีของเวียร์และเบลล่าจะไม่สมหวังนั้นทั้งคู่ก็ยังคงมีแต่ความปรารถนาดีให้แก่กันอยู่เสมอและแม้ว่าความรักของสาวเบลล่านั้นจะไม่รุ่งแต่เรื่องงานของเธอนั้นเลิศสุดๆเลยทีเดียวเพราะนางเอกสาวได้เดินทางบินไปไกลถึงกัมพูชาโดยการไปในครั้งนี้ทำให้ได้พบกับราชินีโมนิกแม่แท้ๆของกษัตริย์ปัจจุบันของที่นั่นเรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นเอามากๆรวมถึงท่านเองก็ได้ให้ผ้ามัดหมี่และดีวีดีคอนเสิร์ตเพื่อเป็นของขวัญให้นึกถึงโดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากมีการพูดคุยร่วมกันเล็กน้อยของที่ท่านให้จะเก็บไว้อย่างดีเลยเพราะถือว่าเป็นสิ่งดีๆในครั้งหนึ่งในชีวิตท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ